รู้สึกว่าเขาก็น่ารักนิสัยดีค่ะ ก็อยากรู้จักก็ลองลองลองคุยดูพอคุยแล้วก็โอเคค่ะ
ถึงได้เกิดงานนี้ขึ้นใช่ไหมครับ และต่อไปครับคำถามที่สองอยากจะ ให้คำมั่นสัญญาอะไรต่อกันและกันครับใน
ทำไมพี่เกรงอย่างไรเนี่ยโอ้โห ผมจะถ่ายคลิปนั่งแบบอย่างนี้เลยเนาะ
ท่ามกลางสักขีพยานแห่งความรักนะครับแขกที่สัญญาอะไรกับคุณแพรท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นั่งตัวเกรงแบบ มากัน
มั่นคงก็มี หลานเป็นโซ่ทองคล้องใจให้มีความผูกพันกันขึ้น และ อีกสิ่งหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการ นอกจากสร้างกันแล้วก็คือสร้างรัง สร้าง วังสร้างฐานะที่มั่นคงร่วมกันสร้าง ให้มั่นคงเพราะเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เรามี ผู้ใหญ่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าสาวก็เป็นคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของเราคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราซึ่งเราก็ต้องให้ความเคารพ
พระเอกมิวสิกนะคะเนี่ย
ดูแลท่าน
พระเอกมิวสิก
และ อยากจะฝากผู้บ่าวสาวทั้งสองว่า ตัวอย่างนะครับความรัก
มาแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วเอาเอาเอาตอนทะเลาะกันนี่แหละเอาตอนทะเลาะกันนี่แหละ เอาตอนทะเลาะกันนี่แหละ
ตัวอย่าง
เอาตอนลุงกับป้าทะเลาะกันนี่แหละดีที่สุด
ไม่ได้ใส่แว่นค่ะไม่ได้ใส่
ท่านนายกสมานนะครับก็ผูกพันกันมานานรู้จักกัน
ใส่ไม่ได้เลย
ก็ถือเป็นแบบอย่าง
แว่นมันมัว
เอาน้ำเปล่าครับ
นะครับก็ถือเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสำหรับ
เอาผมผมไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์
สำหรับคู่บ่าวสาวนะครับที่จะเป็นแบบอย่างที่จะทำให้
ครับครับ
ชีวิตและชีวิตของเรือนเรามั่นคง
ครับ
น้ำส้มก็ได้
และสุดท้ายนี้
ใจดีไม่ได้อยู่ด้วยครับใจดีไม่ได้อยู่ด้วย
น้ำส้มก็ได้ค่ะ
ผมได้ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอบคุณนะคะ
ดลบันดาลให้ คู่บ่าวสาวทั้งสองจงครองรัก ครองเรือน อย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันตราบเท่าถือไม้เท้ายอดทอง ตะบองยอดเพชร
บรรยากาศนะคะวันงานแต่งลูกสาวท่านนายกนะคะ
และ ให้มีความสุขและแขกทุกท่านที่มาร่วมในงานในวันนี้ก็มีความสุขเช่นเดียวกันกราบขอบคุณครับ
บรรยากาศ
ขอบพระคุณท่านเกษมอินทรัตน์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตที่เจ็ดนะครับและในโอกาสเดียวกันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็จะได้มีมาลัยนะครับเป็นการขอบพระคุณท่านนะครับ
นะครับก็ขอบคุณท่านนายกอบจ นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอ ขอบคุณนายกนะครับขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนที่มานะครับแสดงความดีใจกับท่านนายกสมานสุขสุนันท์นะครับและก็คู่บ่าวสาว
ค่ะวันนี้นะคะพามา ชม ที่มงคลสมรสนะคะของ ลูกสาว นายกนะคะท่านนายกสมานสุขสุนันท์นะคะงานมงคลนะคะ
นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ มงคล
วันนี้
เลิกนะครับที่ดีมากๆนะครับสุดยอดปรารถนาของนะครับ
ยินดียินดีมากเลยนะคะ
มนุษย์เราคนทุกคนนะครับที่อยากจะแต่งงานอยากจะสมรักนะครับสมปรารถนา ในสิ่งที่นะครับปรารถนาก็คือในการมีคู่รักคู่ครอง นะครับก็ขอคู่รักคู่ครองก่อนจะได้พบกันก็ขอขอบคุณขอกราบขอบคุณไปทางพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย นะครับเลี้ยงดูมานะครับเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย เลี้ยงดูมากว่าลูกเราทั้งสองฝ่ายจะได้พบกัน นะครับอันนี้แนะนำสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีทั้งสองฝ่าย ส่งเสียส่งเรียนนะครับปรารถนาดีรักใคร่เมตตาแม้ชีวิตจะหาไม่ รักลูกขนาด ถึงว่าจะต้อง ดูแลลูกอย่าง สุดชีวิต และก็ปรารถนาให้ลูกเป็นคนดี ให้ทำแต่ความดีลดทำชั่ว นะครับและก็เป็นบุคคลที่มีแต่ความกตัญญูรู้คุณมีแต่ความเมตตาก็คือสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี นะครับอันนี้คือกฎกติกานะครับของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย พอได้แล้วนะครับก็ส่งเสริมให้ลูกได้แต่งงาน การแต่งงานไม่ใช่ว่าพบกันโดยบังเอิญ นะครับไม่ใช่บังเอิญนะครับจะต้องมีที่มาที่ว่าบางคนทั้งสองฝ่ายก็บอกโอ้ถ้าเจอกันแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่นะครับถ้าศึกษาธรรมะให้ดีก็ต้องหนึ่ง ต้องมีบุญวาสนาไปชาติปางก่อนเคยร่วมกันมาชาตินี้ก็ได้มาพบกันอีกพี่น้องทั้งสองฝ่ายก็เป็นพี่น้องกันแต่ปางก่อน นะครับประชากรคนไทยมากนะครับถึงสามสิบห้าล้านและก็สามสิบล้านคนก็มาได้คนนี้มาพบคนนี้ อันนี้เราจะต้องรักกันนะครับ ความรักนะครับความใคร่ความเมตตา ที่แรกก็เป็นความรักความใคร่ต่อไปก็เหลือแต่ความเมตตาสงสาร จะให้อยู่นานนะครับอย่างนั้นคบกันไปนะครับการคบกันระหว่างสองคน ต่างครอบต่างครัวต่างความรู้ต่าง มาอยู่ร่วมกันก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันก็ต้องมีการผิดพลาดอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับคือบอกกล่าว หน้าที่ของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมา ให้ลูกเป็นคนดี นะครับต่อไปก็คือหน้าที่ของลูกนะครับที่จะต้องดูแลพ่อแม่นะครับทั้งสองฝ่าย นะครับดูแลตอบแทนพระคุณของท่านนะครับดูแลกิจการของท่านแล้วก็ดูแล สุขภาพของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่มีหน้ามีตาร่ำรวยแล้วก็เป็นบุคคลที่มีเกียรติ เราจะต้องหน้าที่ของเราคือดูแลพ่อแม่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ นะครับในเมื่อท่านไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ตนเองก็ต้องเป็นคนดีนะครับเมตตากตัญเมตตากตัญญูรู้คุณอันนี้เราจะต้องมีอยู่ตลอดเวลา ครับเป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย คบกันแล้วนะครับสวยงามวันนี้นะครับความสวยความหล่อก็ลดลงลดลงเหลือแต่แต่ความ
วันนี้นะจากแค่นี้นะคะ
เมตตาซึ่งกันและกันสงสารกันไม่ให้ใครร้องไห้ แต่ว่าคนเราเกิดมามันจะมีเสียงร้องไห้แต่ว่าวันนี้ก็มีเสียงหัวเราะ มีเสียงร้องไห้ก็มีแต่ว่าเรารู้ทัน เราก็ อดทนอดกลั้นอดออม กตัญญูรู้คุณเท่านั้นนะครับในสิ่งที่เราจะพบกันไปข้างหน้าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร นะครับทุกคนรักเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่ดีมากๆนะครับก็คือ สุดยอดนะครับการดำรงชีพด้วยความสุจริตนะครับยุติธรรมอันนี้นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือพรหมวิหารสี่ในการปกครองตนเองปกครองบ้านเมืองนะครับ ครับนะครับขอกราบขอบพระคุณแล้วก็พูดนานเกินไป <laughs> นะครับเพราะว่ามีโอกาสนะครับท่านเป็นสวแล้วก็ต้องพูดนะครับ <laughs> นะครับก็พูดไปนะครับเป็นสิ่งที่บอกกล่าว ดีใจมากๆนะครับที่ได้
วุฒิสภาเป็นอย่างสูงครับและในลำดับถัดไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในนามของฝ่ายเจ้าบ่าวและกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ เรียนท่านเกษมอุประสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดประธานในพิธี ท่านสวเกียวแก้วสุทธ สมาชิกวุฒิสภา ท่าน นายอำเภอ บ้านม่วงท่านธนเดชพันธาพร้อมคุณนาย ท่านนายอำเภอวานรนิวาสท่านสุขสันติวิเวกพร้อมคุณนาย ตลอดจนท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะแขกผู้ใหญ่ก็ได้ให้โอวาทคำสอนนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับโดยเฉพาะเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็ จบมาทางด้านวิศวะด้วยก็มองเห็น ความเติบโตด้านมั่นคงทางด้านครอบครัว แต่ว่าถ้าไม่มีเจ้าสาวหรือภรรยาเก็บตังค์นะครับเงินจะไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ คนที่ทำงานธนาคารโดยเฉพาะแบงก์กรุงศรีนะครับถือว่าเจ้าบ่าวของทางฝ่ายผมนั้นอาจจะเบิกตังค์ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเบิกไปแล้วลงทุนมีกำไร ฝ่ายเจ้าสาวก็คงจะให้เบิกง่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในหลักการลงทุนเพื่อความมั่นคง ในครอบครัวนะครับและก็วันนี้นะครับในนามของ ตัวแทนทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับซึ่งโดยส่วนตัวนั้น ผมนะครับก็เป็นนายกอบต ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดร่วมกับสมัยท่าน สมานสุขสุนันท์พ่อเจ้าสาวนะครับแล้วก็ท่านสวเกียวแก้วสุพอยี่สิบปีที่แล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่ามีบุคคลระดับชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสท่านสวมาร่วมแล้วก็ในระดับจังหวัดก็คือนายกอบจ นะครับ แล้วก็ระดับอำเภอท่านนายอำเภอ พ่อเมืองทั้งสองอำเภอมาร่วมด้วยแล้วก็ท่านผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยาน เพราะนั้น วันนี้นะครับคำอวยพรต่างๆท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านได้อวยพรหมดแล้ว แต่ว่าผมนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคู่บ่าวสาว ที่จะผลิตประชากรให้กับประเทศไทยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนแต่งงานยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้ทั้งคู่บ่าวสาวมีลูกนะครับ อย่าให้ต่ำโหลนะครับ เพราะว่าประเทศไทย จะได้ขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตนะครับโรงเรียนนะครับจะได้มีนักเรียนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ